น้องฟอร์ดน่ารักที่สุด เตรียมดอกกุหลาบหรือยังอนาย เตรียมดอกอย่างอื่นครับ แต่แม้ว่า 99% ผ่านจริงเขาไม่แดงแน่นอน บรรยากาศดีครับ แต่ตอนคืออ่ะดูผิวพอไหม้หมดแล้วอะ ทุกคนดูตาพอดี ดูขอบตาพอดี มืดหมดแล้ว แต่ว่ามันยังนอนไม่ได้ครับ เหมือนพี่เขาให้ออกมาเล่นเกมเล่นอะไรด้วยกันก่อนแล้วค่อยไปนอน ตอนเศร้า เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังทุกคน มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ตอนเศร้าฮีลใจตัวเองยังไงคะ เฮ้ย จำไม่ได้แล้วอ่ะ เพราะว่าตอนนี้ไม่เศร้าแล้วอ่ะ <laughs> คือไม่อยากจำเรื่องตอนที่มันไม่ดีอ่ะ เอ้ยพูดคือเนาะ มันไม่แจ้งเตือนเลย ใช่ครับฟอนน่าจะแบบไปทำอะไรสักอย่างนี่แหละไม่เป็นไรพี่ ต้องติดตามไว้ ต้องกดติดดาวไว้เลยครับ คนมีฟาร์มรักเวอร์เอ้ย วันเนี้ยมันมีบทที่แบบฟอร์ต้องร้องไห้ใช่ปะแล้วฟอร์ก็ร้องไม่ออกอ่ะ ไม่แจ้งเตือนเลย แล้วฟอร์ก็ร้องไม่ออกอะไรเงี้ย หนาวไหมอากาศดีครับ อากาศดี อากาศดีมากเลย อุ้ยขอบคุณครับแม่แดง ได้ดูคุณแพรรี่สัมภาษณ์ยังคะ เรียบร้อยแล้วครับ น่ารักที่สุดในโลก มันไม่เตือนเลย จริงเหรอครับ ต้องกดติดตามกดหัวใจไว้เลยครับ กดติดดาว เล่าต่อค่ะ เออเมื่อกี้ฟอก็แบบเขาก็ให้ร้องไห้ใช่ปะฟอก็ร้องไม่ออกอะแล้วแบบถ่ายแบบ10รอบอะ ประมาณ10รอบ อันนี้พูดจริง ๆ ถึงนะ10กว่ารอบ เสร็จปุ๊บ มันก็แบบ โอ๊ยเริ่มล้าละ มันล้าละทั้งวันอ่ะทุกคนทั้งวันอ่ะ แล้วเมื่อวานผมถ่ายที่บุรีรัมย์ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง อุ๊ย ไม่ได้หรอกเขายังไม่ให้ spoil เยอะ เดี๋ยวรอติดตามครับ แต่ว่าทุกคนอันนี้ผมฝากหน่อยนะครับ นิดนึง เวลาแบบถ้าผมมีงานมีอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยขอบคุณครับ ถ้ามีงานมีถ่ายMV อะไรอย่างเงี้ยฟอร์ดแบบอยากให้ทุกคนแบบสนับสนุนเขาโดยการแบบเออไปดูไปติดตามเขาอะไรอย่างเงี้ยให้หน่อยครับ เพราะว่าฟอร์ดก็รู้สึกว่าเขาจ้างมาอะไรเงี้ยฟอร์ดก็ทำเต็มที่ครับ แต่ว่าเขาจ้างมาเขาคิดว่าเราแบบเออคงทำให้เขาได้เต็มที่อย่างเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเอออยากให้ support แบบไปชื่นชมผลงานชมอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าฟอร์ดก็แสดงด้วยก็อยากให้พี่เขาแบบประสบความสำเร็จด้วย พี่เขาก็แบบเป็นเพลงที่รู้สึกว่าเออเขาก็เพิ่งเริ่มอะครับฟอร์ดก็เลยรู้สึกว่าก็เหมือนฟอร์ดตอนที่เพิ่งเริ่มเหมือนกันครับ ว่าแบบเออมันมี passion แต่ว่าแกทำถึงมากครับ รอบเนี้ยเป็นช่างกล้องที่แบบอย่างดีเลยอะเขาเอาคนดีมากเลยอะ เอาคนดีมาก มามาก กดไลค์กดแชร์ช่วยเนาะใช่ครับ มันจะได้แบบเป็นแบบแรงใจให้เราทำงานต่อให้เราแบบอยากทำผลงานออกมาให้ทุกคนได้เห็นอีกอย่างเงี้ยเออ feel นี้เลย ก็หล่อเกิน จริง ๆ มันก็เป็นแบบ มันก็เป็นส่วนหนึ่งครับ ที่อันนี้ไม่ได้แบบอยากว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะพี่มันก็เป็นแบบ อีกส่วนหนึ่งที่แบบเขาติดต่อเรามาเพราะอีกอย่างหนึ่งเราก็แบบ เออมันก็หล่อ เงือเท่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ระดับหนึ่งอ่ะ เอ้ย บ้าบอ ยังไม่มีชื่อครับ ตอนนี้ ยังไม่มีชื่อยังไม่มีชื่อ ใช่ เดี๋ยวรอเพื่อนอาบน้ำอยู่ ไลฟ์ TikTok ปกติก็รออยู่แล้ว เอ้ย ของพี่ท็อปครับ ของพี่ท็อป สวัสดีครับ คุณชัยชาญ คุณชัยชาญแซ่จึงครับ จะได้ดูเมื่อไหร่ครับ ช่วง 14 กุมภานี่แหละครับ เขาปล่อยประมาณนั้นครับ ว่ากว่าจะตัดต่อตัดอะไรเสร็จก็นานอยู่ครับ รอดูรอดูอุ้ยตลกพี่ฟอร์ดตลกมากฟอร์ดทำหน้าแบบ เศร้าเกินแบบเพลงเขาก็ให้อินแบบเศร้าๆอย่างเงี้ยนะฟอร์ดก็แบบโอ้ยลอยไปอยู่ ลอยไปแล้วหน้าก็ ตลกมากเลย อายมาก แต่ว่าไม่กล้าดูนะ ไม่กล้าดู เวลาทำเสร็จอะไรเงี้ยเออแต่ก็ทำออกมาฟอร์ดก็เต็มที่อ่ะแต่ไม่รู้ว่าออกมาจะเป็นยังไง เขาบอกว่าโอเคครับผ่านฟอร์ดก็เลยเออน่าจะได้แล้วแหละ เดี๋ยวจะขับมอเตอร์ไซค์ไปบุรีรัมย์ มาทำไม <laughs> มาทำไม พี่ชัยจะมาทำไมเนี่ยฮะ ใครให้มา <laughs> พูดเล่นพูดเล่นหยอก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  หยอกเล่นหยอกเล่น มาได้มาได้ ให้ฟอร์ดว่างมาได้เลย ตอนเศร้านึกถึงเรื่องอะไร นึกถึงเรื่องตอนที่แบบอกหักอะไรเงี้ย <laughs> อย่าหลอกถามดิ นึกถึงตอนที่อกหักอะไรเงี้ย ใช่ ดีมาก แล้วตอนนี้ความสุขอะไรเงี้ยแล้วก็ หัวเราะไปกับอารมณ์เลย ปากไม่ตรงกับใจ เคยอกหักด้วยเหรอ โอ้โห แรงเนาะฟอร์ดก็มีหัวใจนะพี่ เอ้ย แรงนะเนี่ย ถามว่าเคยอกหักด้วยเหรอ แรงนะเนี่ย พูดเหมือนฟอร์ดไม่เคยมีแฟนมาก่อน ใจบางๆ จริงทุกคนก็มีหัวใจกันหมดแหละ โดนอะไรกระทบกระทั่งนิดหนึ่งมันก็แบบ เฮ้ย มันก็ต้องมีแหละ เรื่องเศร้าๆสักนิดสักหน่อยแหละ เออ คนเราอ่ะ เฮ้ย อะไรครับ หวัดดีโนหนึ่งในใจคุณแพรรี่ เออ โอเคพี่ เจอกัน ไปเล่นอยู่ไหมครับ ไปเล่น โอเค ต่อไปก็ไม่อกหักแล้วใช่ครับเพราะว่าหัวใจกำลังแบบจะสมบูรณ์กำลังจะเชื่อมต่อกันสำเร็จเฮ้ย <coughs> คืนนี้จะได้ไลฟ์กับพี่แพรรี่ไหมคะอยากดูอีก วันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าหลังจากพรุ่งนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมฟอร์ดก็จะเคลียร์งานอะไรเสร็จหมดแล้ว หลังจากวันที่30 31เนี่ยฟอร์ดก็จะโล่งแล้วโล่งเสร็จปุ๊บก็โอเคเคลียร์เสร็จปุ๊บก็รอวันที่14กุมภาพันธ์เลยครับก็จะมีเวลาว่างเยอะกว่าเดิมแล้ว สาวจันถ่าย MV เสร็จยังคะเสร็จแล้วครับตอนนี้ปิดกองแล้วครับแต่วันนี้เขากำลังจะเลี้ยงฉลองมีดื่มนู่นดื่มนี่อะไรอย่างเงี้ยครับนั่นแหละ เป็นแบบให้หายเหนื่อยสักหน่อย สวัสดีครับพี่ฟอร์ดสวัสดีครับผม ไม่เห็นพี่แพรรี่ไลฟ์เลยวันนี้พี่แพรรี่ไปถ่ายรายการของพี่ปอนนะครับ ของพี่ปอนออนนิว ลงยอทอ ได้เดี๋ยวผมจะมา spoil อีกทีนึงวันไหนลงแล้วอะไรเงี้ย ใช่ครับกินข้าวหรือยังเรียบร้อยครับแต่ว่าตอนดึกผมหิวอีกแน่เลยอะ ช่องนี้ไม่เตือนเลยใช่ครับผมเล่นผมอันนี้เรื่องนี้เอ้ช่องนี้ <laughs> ผมเล่นช่องนี้แล้วครับทุกคนผมพยายามแบบ มาดูช่องนี้เรื่อยๆนะ เพราะว่าผมจะเล่นช่องนี้ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าช่องนั้นมัน ไลฟ์สดไม่ได้แล้วครับ เอาจริงๆไหมพูดตรงๆเลยนะไม่ได้เสียใจที่แบบช่อง ไลฟ์สดไม่ได้อย่างเงี้ยนะแต่ว่าเงินอ่ะมันถอนออกไม่ได้มันระงับไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ครับอันนี้พูดตรงๆเลยไม่ได้ ไม่ได้จริงๆแล้วคือแบบฟอร์ดเอาเงิน ของ หมูมา ลงทุน แล้วก็ เพิ่งได้กำไรมา <laughs> แต่ก็ต้องเสียทั้งทุนเสียทั้งกำไร จบ ยื่นอุทธรณ์ยังคาเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ามันปิดไปเลยพี่ วันนี้พูดถึงน้องฟอร์ดน่ารักมาก อะไรโฮบายเฮ้ยโฮบายบัต เมียน บองไอ้นู่นกินโนสระซีสเกตบากี กีเฮาแถวเอ้ยนะกีใหญ่ใหญ่ขเมใหญ่เอ้ยตลอดนะ <laughs> ขอบคุณครับ ใหญ่ขเมใหญ่เอ้ยเมียนเคนียเกิดขเมเจียนะ เกิด อะไรกีทาเองเกิดขเม เองมันอันนี้จะนี่ มันเมนอีกัมพูเชียโอจีเนนะกีเกิดขเม เองก็เกิดขเมอิสราเอลเนาะขเมสีม บ้านโอยโฮบายเมียนบทห้องบาดเมียน บทห้องเมียนจรูทอด เมียนโอยติดวะ อู้พูดแล้วก็โอยติดวะมันจรูเมียนจรูอัง จรูอังกรอย ជូរអង្ក្រូច បាទ មានអុយទៀត ទឹក មាន ยำวุ้นเส้น បាទ មាន មឿនថត មឿនថត មឿនថតបង ภาษาไร พูดเก่งซะด้วย เอ้า ក៏ម៉ាត់កើតមនុស្សខ្មែរណោះ ក៏និយាយបានក៏ដី កើតមនុស្សខ្មែរ គេក៏និយាយខ្មែរបាន แสนใจแล้ว อุ้ย น่ารักมากเลย นี่แหละครับ ผมเป็นคนเขมร จริงๆ แล้วผมเป็นคนเขมรครับ ผมไม่ได้เป็นคนกรุงเทพที่ไหน ผมแค่เกิดกรุงเทพ จริงๆ ผมเป็นคนเขมร ขอบคุณครับ នៅស្រុកណានេះ នៅស្រុកតាំងខៅជួយ បាទ កើតអ៊ីមក កើតអ៊ីមករួចស្នេហ៍ នៅអ៊ីមក អើយ พูดคล่องจังวะ ខ្មាត់កើតអ៊ីមក 2 ខែ នៅ 2 ខែស្នេហ៍ ហកមកនៅអ៊ីផ្ទះ ហកទៅនៅអ៊ីស្រាអែល នៅអ៊ីស្រាអែលនងប៉ៃ នៅនងប៉ៃ 2 ខែស្នេហ៍ ក៏មកនៅនងម៉ែបងប៉ែម ម៉ែបងប៉ែមនោះហើយ គេកើតអ្នកមើមកទៅពីក្មេងស្នេហ៍ អេងធំមក អេងនៅបានប្រហែល ป.4 ដេងស្នេហ៍ ម៉ែគេក៏ឲ្យមកនៅនងម៉ែនោះហើយ មកនៅនងម៉ែនងឪ ពីដើមគេមិនអោយ ផងអ៊ំផងអុយគេមិនអោយចង់មកទេស្នេហ៍ ម៉ែតែក៏កើតមកនងអានោះម៉ែណោះ អានោះឪ ក៏ต้องមកនៅនងម៉ែនងឪ ក៏បាននោះហើយ ក៏កើតមកពីដើមម៉ែឪក៏និយាយខ្មែរនោះហើយ អេងក៏និយាយសៀម ស្ដាប់អុយ និយាយសៀមអុយ បើគេនិយាយខ្មែរមកនោះហើយ អេងក៏និយាយសៀមតបគេទៅ បើអេងវាលឺមកទៅពីក្មេងនោះហើយ អេងក៏เลยแบบ និយាយបាន អុយបាន បើអុយទៅរៀនអុយចេះ អេងក៏រៀនមិនកើតទេ <laughs> เฮ้ย ทำไมฟอร์ดพูดคล่องจังวะ ฟังไม่ออก มึนตึ๊บเลย เอาจริงๆ ไหม เวลาที่บ้านพูดอะ เขาใส่อารมณ์มากกว่านี้อีกนะ អាវ៉ត អាឯង เมีย เปรอะมากเลย <laughs> เขาจะใส่อารมณ์มากกว่านี้ สวัสดีครับ พี่ทรัพย์สุวรรณ นี่ผมจำชื่อพี่ได้แล้ว ทำไมพูดได้ครับ ก็ฟอร์ดก็บอกไปแล้วครับเมื่อกี้ <laughs> ฟอร์ดพูดเป็นภาษาเขมรบอกไว้แล้วครับ ควรพัก เอ้า ก็ภาษาบ้านเกิดฟอร์ดอะ ฟอร์ดพูดอีก น่ารักออก ภาษาเขมรนะครับ ภาษาเขมร ไม่ต้องหัดพูด ฟังออกจ้า <laughs> บอกที่หนึ่งในใจคือเธอ ฉันยิ้มตามเลย เอ้ย ที่หนึ่งในใจเธอคือเรา แต่ที่หนึ่งในใจเราอะก็คือเธอ เหมือนกัน <laughs> จบปะจบปะ อ่ะถ้าพูดเป็นภาษาเขมรเนอะ เออ เอาก็พูดจริง อันนี้ฟอร์ดก็ชมในรายการไลฟ์สดของฟอร์ดเลยเนี่ย ที่หนึ่งในใจเธอคือเรา แต่ที่หนึ่งในใจเราอ่ะก็คือเธอ เออ ถ้าพูดเป็นภาษาเขมรก็ อะไรวะเฮ้ย กระนองเจิดนี้ กระนองเจิด ขมาดกระนองเจิดบอง เกิดขมาดกระนองเจิดขมาดก็เกิดบองนี่ ฟังออกทุกคำเลยเพราะเกิดสุรินทร์ใช่ครับผมชอบคนสุรินทร์ศรีสะเกษมากเขาแบบ เป็นคนที่แบบจอยอ่ะทุกคนเขาจอยอะไรอย่างเงี้ยสนุกมากเลย แล้วแบบมันเข้าขากันดีอะแล้วพี่ตากล้องก็เป็นคนแบบ ศรีสะเกษ เออมันก็เลยแบบ เราจะรู้แบบสำเนียงเขาอะไรเงี้ย ถ้าฟอร์ดอยู่กับคนที่แบบติดแกรมบ่อยๆอย่างเงี้ยฟอร์ดจะเข้าหาเขายากนะ <laughs> เพราะว่าฟอร์ดแบบไม่ค่อยติดแกรมอะไรเงี้ยฟอร์ดแบบ ชิวๆเป็นคนบ้านๆนะครับ ศรีสะเกษกันเอง แล้วพี่แพรเป็นคนจังหวัดอะไรคะจริงๆแกแบบก็อยากมาอยู่บุรีรัมย์แหละครับ แต่จริงๆแกก็อยู่ จันทบุรี ท่าใหม่ครับฟอร์ดติดพี่แพรอีอีเอ้ย พูดไปลูกน่าฟังครับนี่ตอนนี้แบตเหลือ 20% นะครับอ่ะเดี๋ยวได้อีกประมาณแค่20นาทีเพราะเพื่อนน่าจะอาบน้ำเสร็จละ ขอบคุณครับพี่ซับสุวรรณ น่ารักที่สุดเลย ตัวเล็กส่งของให้พี่เรียบร้อยแล้วครับส่งเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าอาจจะล่าช้านิดหนึ่งครับเพราะว่ามันติดมาราธอนครับ ติดบุรีรัมย์มาราธอน เขาปิดถนนครับ รอก่อน รอก่อนครับพี่ พี่โด
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเคเพื่อนอาบน้ำเสร็จละ พี่แพรไม่ใช่คนใต้หรือคะทุกคนมีแต่คนว่าแกเป็นคนใต้นะแกเป็นคน ภาคกลางวะ ใช่ไหมทุกคนภาคกลางไหมจันทบุรีอ่ะ ภาคกลางเนาะ โอ้ 50% แล้ว โอ้โหพี่ซับสุวรรณโคตรเยอะ ภาคตะวันออกเหรอครับ เอาเหรอครับภาคตะวันออกเหรอครับอ๋อตะวันออกตะวันออกโอเคครับตะวันออกก็ได้ <laughs> ไม่กลางเหรอครับ ตะวันออกโอเคตะวันออกก็ได้ แล้วฟอร์ดเป็นคนตะวันไหนอะฟอร์ดเป็นคนตะวันอะไรอะ อุ้ย ตะวันออกก็ได้ยอมแล้ว ก็แกเป็นคนภาคกลางแกเป็นคนภาคกลางทุกคนก็ยังจะเถียงฟอร์ดอีก ไม่ใช่ภาคตะวันออกภาคกลาง กลางหัวใจ ตะวันออกเฉียงเหนือ โอ้โหพี่ซับสุวรรณสุดยอดมาก กลางใจฟอร์ด เฮ้ยเริ่มหายใจไม่ทั่วท้องละฟอร์ดนั่งรถมาแบบเมื่อยเมื่อย ตัวก็สูงเลยแล้วแบบก็ต้องนอนเงี้ยจากที่ปกตินอนอย่างนี้ใช่ไหม ต้องนอนเงี้ย แล้วก็ อยู่ไหนครับตอนนี้ผมอยู่ที่ เฮ้ยลืมไปแล้ว ชื่ออะไรวะ เฮ้ย ตายละ รู้สึกได้ละ เป็นภูมิแพ้ปะฟอรู้สึกเจ็บตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วคอยดูนะว่ามันจะบวมนะ แต่ดีนะถ่าย MV เสร็จแล้ว เพราะว่าไอ้แทนอะตรงนี้มันบวมใหญ่มากแล้วมันบวมแบบ ใหญ่อะทุกคนใหญ่แบบจนรู้สึกว่าแบบมันเป็นอย่างเงี้ย เหมือนมันบวมแรงอะเสร็จปุ๊บ พี่ปาล์มบวมอีกฟอร์ดนะไปหัวเราะมันแล้วมันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมึงได้เป็นโรคติดต่อฟอร์ดก็เลยรู้สึกละ ถามหน่อยครับทำไมหล่อจังอันนี้ให้พูดตรงๆเลยไหมพี่ เฮ้ยพูดยากว่ะกินกาแฟแพรรี่ครับ ท้องเสีย อุ๊ย อุ๊ยคำเนี้ยพี่ปอนเลยอุ๊ย อุ๊ย หยอดทุกดอก ค่ะ <laughs> ไม่อะไม่เป็นหรอก ค่ะ28นะเจอกันครับ28เจอกันเดี๋ยวผมขึ้น รอ สระไอลอลิงฟอฟัน ไปหาหมอไม่อยากไปหาหมอครับอยากไปหาเธอเฮ้ย พี่กินน้ำผึ้งมะนาวสิครับได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ดูคลิปพี่ปอนหรือยังคะพี่ปอนยังไม่ได้ดูเลย อยากไปหาแพรรี่ สดใสมาก เนี่ยมีคนจะให้ฟอร์ดไปรีวิวที่อีกที่หนึ่งอีกแล้วครับที่รู้ไหมที่ไหน กระบี่ครับกระบี่ แต่ว่าถ้าไปมันก็ต้องค่าใช้จ่ายก็เยอะอะเขาฟอร์ดกลัวเขาจะแบบต้องหมดเยอะอะไรเงี้ย เป็นรีวิวที่พักนี่แหละครับ นั่นแหละถ้าไปก็ต้องค่าเครื่องอีก ค่ารถค่านู่นค่านี่ค่านั่นแต่ค่าที่พักก็น่าจะฟรีครับ ใช่ครับ ลงใต้แต่ฟอร์ดเคยไปแล้วนะรอบหนึ่งดีสุดๆ ชวนพี่แพรรี่ โอ้ยค่าตัวพี่แพรรี่เขาสูงเกิน ค่าตัวพี่แพรรี่เขาสูงเกิน ใช่ครับกระบี่ทะเลสวยมาก อยากเห็นพระเอกนางเอก เจอกันสักที หมายถึงคู่ที่เป็น MV หรือว่าคู่จริงครับ <laughs> พี่แพรรี่ค่าตัวหลักแสนใช่ของฟอร์ดค่าตัวหลัก200อ่ะ ค่าตัวฟอร์ด200อ่ะ อ๋อนางเอกในชีวิตจริงเหรอ น้องเป็นต่างด้าวใช่ไหม โอ้ยพี่ ผมพูดเขมรผมไม่ใช่ต่างด้าว <laughs> ไม่ใช่ <coughs> สำลักเลยอ่ะ โอ้ว่าฟอร์ดเป็นต่างด้าวเฉย บ้าบอ คนไทยนี่แหละครับ คนไทยเป็นคนไทยนี่แหละ เธอกับฉัน คู่บุคู่บุขา คู่บุขา ความทรงจำมากมาย ไม่อยากจะขอให้เวลานี้เป็นของเรา ไม่อยากจะขอให้เราเป็นเหมือนเดิมได้ไหม แค่อยากจะรู้ที่ผ่านมานั้น ฉันคิดถึงเธอสุดหัวใจ โอ้ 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 น่ารักจังครับน้อง ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่อง TikTok ใหม่ผมด้วยพี่ คนดู 2,000 เนี่ย ใครยังไม่กดติดตามกดเลยครับ เนี่ย อยู่ข้างบนเนี่ย กดติดตามช่องผมหน่อย ผมจะได้มาไลฟ์บ่อยๆครับ ถ้าไม่กดติดตามนะ เดี๋ยวจะ เฮ้ย 80% แล้ว ตามแล้วขอบคุณมากครับน่ารักที่สุดเลย ขอบคุณอุ้ยขอบคุณครับพี่ก้อย พี่ก้อยน่ารักมาก กดแล้วค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวพอจะไปแล้วนะอ่ะให้อีก2 นาที ให้อีก2 นาทีให้อีก2 นาที ใครยังไม่กดติดตามมากดติดตามด้วยนะครับผม เป็นหวัดเหรอ ก็ถ้าให้ตอบจริงๆก็เป็นแฟนพี่แพรรี่ เฮ้ย เอาดี แบตจะหมดแล้ว เฮ้ยหายใจไม่ทั่วท้องเลย <coughs> ขี้ตู่เปล่าขี้ตู่แปลว่าอะไรครับ ขี้ตู่ ขี้ตู่แปลว่าอย่างครับ ขี้ตู่แปลว่าอะไรเอ่ย ครูแทนไม่ว่างครับ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับ รอบสองแล้วครับ
<laughs> อะไรนะพี่
รอบสองแล้วครับยังไม่ได้อาบน้ำ
<coughs> วันนี้ไม่คุยกับแฟนเหรอเฮ้ยเขาไปทำงานจะคุยยังไงอ่ะ พี่ฟอร์ดไม่ได้ไปวิ่งหรอครับมาถ่าย MV ครับก็เลยไม่ได้ไปวิ่ง ไม่งั้นน่าจะได้อยู่มาราธอนครับ เนี่ยมีคนบอกว่าอันนี้มีคนแบบ มีคนบอกนะว่าเออเนี่ยกลับไปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เป็นเหมือนเดิมมีคนเม้นบอกนะ อะไรที่มันผ่านมาเดิมๆอ่ะเดี๋ยวมันก็เป็นเหมือนเดิมเขาบอกแบบนี้ แต่ฟอร์ไม่อยากตอบกลับไปอ่ะก็อยากให้เขาคิดแบบไหนก็คิดแบบนั้นไปเลยอ่ะฟอร์ก็ไม่อยากจะแบบไปต่อล้อต่อเถียงกับเขาอะไรเงี้ย แต่ในใจฟอร์อะฟอร์รู้สึกว่าเออถ้ามันจะเป็นเหมือนเดิมก็ให้มันเป็นแต่ว่าคือตอนนี้ฟอร์ก็แบบเออดีขึ้นในเวอร์ชันนี้แล้วอ่ะ ถ้าแบบมันมีอะไรที่ปรับได้มันน่าจะดีกว่าเดิมอ่ะอย่างน้อยแบบเราก็ได้กลับมาแล้วอ่ะเออใช่ไหมทุกคนไม่ว่าจะแบบ ยังไงก็ช่างอนาคตอ่ะฟอร์ดก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้อ่ะ คือมันแบบมันดีที่สุดแล้วอ่ะทุกคนเนาะทุกคนเข้าใจฝันไหมฟอร์ดก็รู้สึกแบบอุ้ยแม่งโคตรแบบ มันก็คือมันดีแล้วอ่ะ ใช่ครับอนาคตฟอร์ดก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็ใจฟอร์ดมันแบบ ใจมันเรียกร้องแล้ว ใช่ โอกาสมันไม่ได้มีกับทุกคน จริงครับจริง ใช่ไหม ใครจะบอกว่าอนาคตจะเป็นเหมือนเดิมอะไรก็ช่างให้เขาคิดไป แต่ตอนนี้ฝนมีความสุขดีครับ ใช่ ใจกับปากตรงกันไหม ตรงอยู่พี่ ตรงเลย จริงแล้วแบบ แต่ว่าฟอร์ดดีอย่างหนึ่งนะ รู้สึกว่าแบบครั้งที่แล้วอะ ฟอร์ดโดนทัวร์ลงเยอะ แบบคนแบบว่าฟอร์ดว่าแบบไม่จริงใจอะไรอย่างเงี้ย อ่ะทุกคนว่าฟอร์ดแบบตอนนั้นแบบ ทุกคนก็อาจจะมองว่าฟอร์ดไม่จริงใจนั่นแหละ เพราะว่าฟอร์ดไม่ได้แสดงออกขนาดนี้เนาะ มันก็ปกติแหละ แต่ว่าฟอร์ดไม่ได้ซีเรียสนะ แต่ใครที่แบบมาว่าฟอร์ดไม่จริงอะ ถ้าเป็นเรื่องไม่จริงอะ ถ้าเป็นเรื่องไม่จริงอะ ฟอร์ดจะแบบรู้สึกว่า อุ้ยแม่งเม้นไปเถอะอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงยังพอว่า ถ้ามันเป็นเรื่องจริงอะ มันยังพอว่า แต่อันไหนเรื่องไม่จริงแม่งโคตรจะแบบ อะไรวะเนี่ย มันแบบ อะไรนะครับ ฉันเพิ่งดูคลิปแพรรี่ด้านบนมา เลื่อนมาด้านล่างเจอน้องฟอร์ด ปราณี ปราณี ถ้ารักทำไม อะไรนะ ถ้ารักทำไมถึงทำแพรรี่ได้ล่ะ ทำยังไงครับ ทุกคนทำยังไง ทำไมถึงทำแพรรี่ได้ มันเกิดจากความไม่เข้าใจกันทั้งสองฝ่าย ครับพี่ มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปครับ อย่าไปอะไรมาก คือตอนนี้ฟอร์ดปรับตัวแล้วครับ เออ รักกันน้อยดีแล้ว
ครับได้
ทำวันนี้ดีที่สุดในโลก วันนี้ไม่มีเคแล้ว ปราณีสักเพลง อ่ะได้ เดี๋ยวร้องให้ <coughs> ร้อง ส่งของขวัญมาก่อนครับ ส่งของขวัญมาก่อน ดอกกุหลาบเหลืออีกแค่ 45 ดอก เหลืออีกแค่ 45 ดอกเท่านั้น อ่ะ ถ้าครบ 1,000 ร้องให้แบบท่อนหนึ่งเลย แล้วก็จะแบบงุชตึกละ จะไปงุชตึกละ โอ้ยบรรลุครับบรรลุแล้วครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ใส่ใจมากๆรักวันนี้มีเสื้อมาปล่อยไหมไม่มีเลยครับ พี่ไปแล้วเหรอ
นะครับพี่แบบกระเป๋า
อ๋อ อ่ะครบแล้วเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังเพลงหนึ่ง เอาแค่นิดเดียวนะหนึ่งสองสาม ยัง ไม่ใช่ เพลงไหมไทยเขาร้องว่าอะไรนะ ให้สายแน่นเบิ่นให้สายแน่นเพิ่น จ้องดาว สองเฮาใส่กันแน่เด้อ อ่ะเดี๋ยวเปะปานีเพลงหนึ่งแล้วก็กลับไปนะ ไปเลยนะ โอเคไหม แค่ท่อนเดียว ไปเดี๋ยวเดินไปด้วยร้องไปด้วยเพราะจะไปแล้ว จะไปแล้วไปอาบน้ำก่อน ไปอาบน้ำก่อนนะครับ ยัง ฮักเธอเสมอนะเจ้า สาว บ้านนาที่ชื่อ อะไรชื่ออะไร ปราณี ยังจดจำ